764 รูม่านตาของถังซานหดตัวเล็กน้อย และความเกลียดชังรุนแรงฉายผ่านดวงตาของเขา ไม่ว่าใครจะตายไปกี่คนเขาจำความอาฆาตโลหิตนี้ได้ในอนาคตเขาจะสร้างปีศาจและเผ่าเอลฟ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งตระกูลจิ้งจอกสวรรค์จ่าย10 เท่าและ100 เท่าของราคา จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวก็พูดขึ้นว่า ไม่น่าจะมีคนเสียชีวิตมากนักฉันแจ้งแม่ของเสี่ยวเหมยล่วงหน้าและขอให้เธอไล่มนุษย์ในนิคมโดยเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ฉันบอกกับเธอว่าเป็นแบบนี้คุณสามารถผ่านการซักถามเดาว่าเธอยังคงสามารถทำได้แต่หลังจากที่ฉันไปกับจิ้งจอกสวรรค์ในวันนั้น ฉันยังคงรู้สึกว่ามีมนุษย์อยู่ที่นั่น แต่ตัวเลขไม่ชัดเจน ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาดวงตาของถังซานก็สว่างขึ้นทันใด ความประทับใจของเขาที่มีต่อจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็ดีขึ้นมาก เหมยกงจือดีใจมากถ้าแม่ของเธอละเลยคนส่วนใหญ่ไปจริงๆ คุณปู่ จักรพรรดิอสูรเสือขาวกล่าวอย่างเย็นชา ฉันไม่เห็นด้วยกับมุมมองของจิ้งจอกสวรรค์ฉันไม่เคยรู้สึกว่ามนุษย์เป็นภัยคุกคาม ยิ่งกว่านั้นเผ่าปีศาจเสือไม่สามารถให้กำเนิดลูกหลานของฉันได้ แต่มนุษย์ให้กำเนิดลูกหลานสำหรับฉันฉันเป็นด้วยเหตุนี้นั่นคือสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกดี รอยยิ้มที่หายากปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังซาน คุณกำลังทำเช่นนี้เพื่อเสี่ยวเหมยฉันเกรงว่ามันจะยากสำหรับเธอที่จะทำมัน จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวกล่าวอย่างโกรธเคือง แล้วแต่เจ้าจะคิดอย่างไรถ้าจะกลับให้รีบกลับไปดูเอง ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆพยักหน้าต่อจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ และกล่าวว่าฝ่าบาทข้าเคยทำให้ท่านขุ่นเคืองข้าขอโทษข้าขอตัวก่อนแล้วเสี่ยวเหมยจะถูกส่งต่อให้ท่าน หลังจากฟังคำอธิบายจากจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวแล้ว อารมณ์ของถังซานก็ดีขึ้นมากในทันใด หลังจากบอกลานายน้อยเมยอเขาก็เข้าสู่รูปแบบเทเลพอร์ตเปิดใช้งานหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศ และเคลื่อนย้ายออกไป เมื่อมองไปที่สถานที่ที่ถังซานหายตัวไป จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็ถอนหายใจออกมาอย่างขุ่นเคือง มองไปที่เหมยกงจืออีกครั้งแล้วพูดว่า คุณรู้จักสัตว์ประหลาดตัวนี้มาจากไหน ใช่เขาทำได้แค่อธิบายถังซานว่า สัตว์ประหลาด ในตอนนี้เขาไม่เคยคาดคิดว่าแม้แต่จักรพรรดิคริสตัลก็ยังร่วมมือกับถังซานเป็นผู้นำ นั่นคือนาคริสตัลของเขาไม่น่าเชื่อ เมื่อได้ยินคำถามของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว เหมยกงจือก็ตะลึงในความคิดของเธอการที่ได้เห็นถังซานเป็นครั้งแรกก็ปรากฏขึ้นในใจของเธอ ตอนนั้นยังผอมและตัวเล็กอยู่เลย เขายังเด็กเขาวิ่งไปร้านชานมเพื่อซื้อชานมแล้วมองตรงมาที่ตัวเอง เธอจำดวงตาของถังซานได้อย่างชัดเจนในเวลานั้น เมื่อคิดถึงตอนนี้ตอนนั้นเขายังตัวเล็กอยู่แต่ดวงตาของเขาดูซับซ้อนราวกับเต็มไปด้วยอารมณ์มากมายนับไม่ถ้วน เขากลับชาติมาเกิดและกลับชาติมาเกิดเพียงเพื่อตามหาเขาและสานสัมพันธ์ใหม่กับตัวตนที่เกิดใหม่ของเขา ความรักของเขานั้นสูงส่งกว่าท้องฟ้า ในใจของฉันเศษของภาพที่ปรากฏขึ้นเมื่อขนนกสวรรค์รู้จักฉันและผ่านความทุกข์ยากได้สำเร็จดูเหมือนจะชัดเจนขึ้นเล็กน้อย ความรู้สึกของเหมยกงจือต่อถังซานแข็งแกร่งขึ้นในใจ หุบเขาทอง ด้วยแสงที่ริบหรี่ถังซานก็ปรากฏตัวขึ้นในถ้ำต้นไม้ทองคำ ลมหายใจอันอุดมสมบูรณ์ของชีวิตพัด พลังงานชีวิตที่ปล่อยออกมาจากต้นไม้สีทองนั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ออร่าแห่งชีวิตที่อุดมสมบูรณ์อย่างหาที่เปรียบไม่ได้นำมาซึ่งความอบอุ่นและความสบาย ทำให้ถังซานรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย ด้วยสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ของเขา เขาสัมผัสได้ถึงชีวิตทั้งหมดในหุบเขาทองคำ หงเนียมานี่สิ สาวแดงทุกคนอยู่ที่นั่นแม้ว่าพวกเขาจะไปเมืองเคอรี่เป็นครั้งคราวเพื่อสัมผัสชีวิต แต่เนื่องจากถังซานไปครั้งล่าสุด พวกเขาทั้งหมดจึงกลับมาที่นี่ ถังซานบอกพวกเขาว่าถ้าพวกเขาไม่กลับมาหลังจากปี พวกเขาจะไปหาจางฮาวซวนและปฏิบัติตามข้อตกลงของจางฮาวซวน ถังซานรู้สึกตื่นเต้นในทันทีของหงยี่ และในเวลาเกือบ 2-3 ลมหายใจ ร่างก็พุ่งเข้ามาจากด้านนอก ไม่เพียงแค่หงยี่เท่านั้นแต่สาวๆที่มีชื่อสีแดงทุกคนก็อยู่ที่นี่ด้วย ท่านเจ้าข้าในที่สุดท่านก็กลับมาฉันคิดว่าท่านไม่ต้องการพวกเราแล้ว หงยี่พาสาวๆจิ้งจอกแดงไปหาถังซานและล้มลงกับพื้นด้วยน้ำตาที่ไหลอาบหน้า คุณกำลังทำอะไร ถังซานโบกมือและพลังที่อ่อนโยนก็ยกสาวๆเหล่านี้ขึ้นทันที เขาบรรลุระดับพระเจ้าการสะสมของเขาถูกย่อยอย่างสมบูรณ์ และความแข็งแกร่งของเขานั้นหาที่เปรียบมิได้ เขาปล่อยจิตสำนึกและผละออกไปและสภาพของเด็กสาวชื่อแดงล้วนอยู่ในการรับรู้ของเขา สาวๆยืนขึ้นตาแดงก่ำ คราวที่แล้วถังซานทิ้งเส้นตายไว้1 ปีก่อนที่เขาจะจากไปตอนนั้นพวกเขารู้ว่าต้องมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น แต่ถังซานไม่ได้อธิบายอะไรมากให้พวกเขาฟัง วันนี้พวกเขาเพียงแค่มีชีวิตอยู่เหมือนปี อาจกล่าวได้ว่าทุกสิ่งที่พวกเขาได้รับมาจากถังซานและหัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความกตัญญูและผูกพันกับถังซาน เมื่อเห็นการกลับมาของถังซานพวกเขาก็โล่งใจในทันที และพวกเขาตื่นเต้นมากจนช่วยตัวเองไม่ได้ ถังซานพูดกับหงยี่ คุณควบคุมอารมณ์ของคุณก่อนฉันมีเรื่องสำคัญจะถามคุณ คุณพูด หงยี่ปาดน้ำตาของเธอและเดินมาหาถังซาน ถังซานพูดอย่างเคร่งขรึม มีอะไรเกิดขึ้นกับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไร การสูญเสียเท่าไหร่ หงยี่นิ่งและก้มศีรษะเล็กน้อยพร้อมกับความรู้สึกเศร้าในอารมณ์ของเขา มันเกิดขึ้นจริงๆ เรายังได้ยินสิ่งที่เหล่านักรบเสือโคร่งพูดหลังจากพวกเขากลับไปที่หุบเขา ท่านเจ้าข้าอย่าได้เศร้าเกินไป ทันทีที่ถังซานได้ยินสิ่งนี้หัวใจของเขาก็ทรุดลง ไปเถอะฉันพร้อมแล้ว หงยี่เหล่า ประมาณ1 เดือนก่อนนิคมได้รับข่าวว่าทุกคนจะถูกไล่ออกชั่วคราว ไม่ได้ระบุเหตุผลเฉพาะจากนั้นคนส่วนใหญ่ก็ถูกไล่ออกหลายคนมาที่เทือกเขาเคอรี่และได้นายกเทศมนตรีมาตั้งถิ่นฐาน อย่างไรก็ตามที่นั่นยังคงเป็นคนที่ลังเลที่จะออกจากนิคม ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุว่าได้บ้านเป็นของตัวเองแล้วแม้จะตกอยู่ในอันตรายก็ยังต้องการคนดูแลบ้าน อยู่เฉยๆที่นั่นและในอนาคตไม่ว่าชีวิตหรือความตายจะอยู่กับผู้อยู่อาศัย เมื่อได้ยินเธอพูดเช่นนี้ถังซานก็อดไม่ได้ที่จะหลับตาลงด้วยความเจ็บปวด จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวประกาศข่าวล่วงหน้า และอาจไม่ชัดเจนนักไม่เช่นนั้นจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จะสังเกตเห็นอย่างแน่นอน อันที่จริงมีเพียงซูฉินเท่านั้นที่จะได้รับการช่วยเหลือจากจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ ส่วนมนุษย์อื่นๆเขาไม่เห็นมันในสายตาของเขา เหลืออีกกี่คน เสียงของถังซานสั่นเล็กน้อยหงยี่สูดหายใจเข้าลึกๆสำลักและพูดว่า โดยรวมแล้วมี 4,762 คน ถังซานกำหมัดของเขาในทันที 4,762 คน 4,762 ชีวิตถูกกำจัดออกจากอากาศ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ช่างเป็นจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ในขณะนี้ถังซานรู้สึกว่าหัวใจของเขาถูกมีดบาด เพราะเขาเพิกเฉยต่อความกลัวของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ที่มีต่อมนุษย์ ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมเช่นนี้แม้ว่าจะดีไปกว่าการตายในจินตนาการของผู้คนมากกว่า 100,000 คนแต่ก็ยังมี 4,762 ชีวิต ตามแผนเดิมของถังซานตราบใดที่เขาสามารถฝ่าฟันเพื่อเป็นเทพเจ้าในครั้งนี้และช่วยให้เหมยกงจือประสบความสำเร็จในการซักถามของเขาเขาก็จะมีความมั่นใจที่จะแข่งขันกับศาลบรรพบุรุษของเขาในอนาคต นอกจากนี้มนุษย์ยังคงอพยพไปยังเกาะต่างๆและตั้งถิ่นฐานในต่างแดนมนุษย์สามารถมีพื้นที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองได้อย่างแท้จริง ในขณะนั้นไม่จำเป็นต้องมีการตั้งถิ่นฐานของเมืองเคอรี่ ถูกต้องเขาสัญญากับพระนาคของดาวสีน้ำเงินจะไม่ทำลายสมดุลของดาวดวงนี้แต่การไม่ทำลายสมดุลไม่ได้หมายความว่าไม่ทำอะไรเลย เขาต้องการสร้างระบบการเพาะปลูกที่เป็นของมนุษย์ และปูทางให้มนุษยชาติไปถึงท้องฟ้าในอนาคต แม้ว่ากระบวนการนี้จะซับซ้อนมากและใช้เวลานาน แต่มนุษย์ที่เติบโตในลักษณะนี้อาจจะกลายเป็นเจ้าแห่งเครื่องบินลำนี้ได้ในอนาคต บทที่ 765 ความโกรธของถังซาน ไม่ว่ามันจะอยู่บนดาวหรือดาวเคราะห์ดวงไหน มนุษย์ก็ใจดียิ่งกว่าโยคายและวิญญาณเสียอีก แม้ว่าจะพูดไม่ได้ว่าพวกเขาอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แต่พวกเขาจะไม่มีวันกดขี่กลุ่มอื่นตามต้องการเช่นโยคายและวิญญาณ สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือเขานั่งสมาธิมานานมาก ปล่อยให้มนุษย์อาศัยอยู่นอกเมืองเคอรี่โดยไม่มีใครระวัง ซึ่งนำไปสู่โศกนาฏกรรม กว่า 4,000 ชีวิต หงยีและเด็กสาวชื่อแดงคนอื่นๆต่างก้มหน้าลงและผู้หญิงบางคนอดร้องไห้ไม่ได้ พวกเขาทั้งหมดเคยไปตั้งถิ่นฐานของมนุษย์และการตั้งถิ่นฐานเป็นผลมาจากความพยายามร่วมกันของทุกคนและพวกเขาก็มีส่วนร่วมด้วย ที่นั่นมนุษย์เกือบทุกคนทำงานร่วมกันเพื่อสร้างบ้าน สร้างท่าเทียบเรือและเปิดร้านค้าทุกอย่างเป็นระเบียบ วิทยาลัยไถ่ถอนสร้างโรงเรียนสำหรับเด็กและเยาวชนเพื่อให้ผู้คนสามารถเรียนรู้ความรู้ได้มากขึ้น แม้แต่ผู้สูงอายุก็ฟังนอกโรงเรียน สมาชิกขององค์กรเกือบทุกคนกลายเป็นครูในการตั้งถิ่นฐาน ทุกๆวันทุกคนมีงานยุ่งมากแต่ผู้คนไม่มึนงงอีกต่อไปและพวกเขาก็ยิ้มได้จริงๆเหนื่อยแค่ไหนก็สู้เพื่ออนาคต การตั้งถิ่นฐานนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและการต่อสู้นั้นหายาก ทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกอย่างสวยงามมาก มนุษย์จำนวนมากไม่เข้าใจคำว่า บ้าน อย่างแท้จริงจนกระทั่งมาถึงนิคมเพราะที่นี่พวกเขามีบ้านเป็นของตัวเองจริงๆสำหรับคนสูงอายุเหล่านี้นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงไม่เต็มใจที่จะจากไป แม้ว่าพวกเขาจะตายพวกเขาก็เต็มใจที่จะตายในบ้านของตัวเอง ถังซานรู้ดีว่าสิ่งที่เรียกว่าผู้เฒ่าและผู้สูงอายุเป็นเพียงผู้ที่มีอายุมากกว่า 40 ปีในโลกนี้มนุษย์สามารถอยู่ได้ถึง 40 ปีจึงถือว่ามีอายุยืนยาว พวกเขาต้องการมีบ้านเป็นของตัวเอง ไม่ถูกกดขี่ไม่ตกเป็นทาสอีกต่อไปอาศัยมือที่ขยันขันแข็งในการกิน ไม่มีหรูหราไม่อยากมีอำนาจพวกเขาต้องการอยู่อย่างสงบสุข ทว่าแม้เพียงคำขอร้องง่ายๆเช่นนั้นผู้มีเกียรติก็ไม่อาจยอมรับได้ คนเหล่านั้นล้วนเป็นพลเรือน จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ยังคงไม่ลังเลใจที่จะดำเนินการ ไม่ต้องสงสัยนี่เป็นคำเตือนที่ดุร้ายที่สุด เตือนมนุษย์ว่าอย่าคิดว่าการปรากฏตัวของเหมยกงจือหลอดแห่งเมืองเคอรี่จะนำไปสู่ความเข้าใจผิดใช่สำหรับเผ่าอสูรมนุษย์จะมีบ้านเป็นของตัวเองเป็นเรื่องหลอกลวง ถังซานไม่ได้ร้องไห้ดวงตาของเขาสงบนิ่งมาก ผลที่ตามมาเป็นยังไงบ้าง หงยี่ก้มศีรษะลงและสำลัก ไปเถอะหลายคนจากไปแล้วหลายคนที่จัดอยู่ในภูเขาได้หลบหนีไป บางคนอยู่ด้วยหวังว่าจะถูกจัดให้ไปทะเล พวกที่อยู่ในการตั้งถิ่นฐานคนเป็นตายกันหมดไม่มีอะไรต้องจัดการตั้งแต่โศกนาฏกรรมท่าเรือก็ถูกทำลายเรือที่จอดบนฝั่งก็ถูกทำลายด้วย และเราไม่ได้พาคนออกทะเล สถาบันไถ่ถอนอยู่ที่ไหน ถังซานถามอีกครั้ง ที่นั้นไม่เป็นไรสถานศึกษาอยู่ใกล้กับวิทยาลัยเคอรี่ แต่จริงๆแล้วอยู่ในเมืองเคอรี่และไม่ได้รับผลกระทบไม่มีการตอบสนองใดๆจากเมืองเคอรี่เผ่าปีศาจนกยูงไม่ได้ทำอะไรเลย แต่สั่งให้มนุษย์เข้าไปข้างในเมืองเคอรี่ไม่ไปออกไปได้แล้ว ถังซานรู้ว่านี่คือเผ่าอสูรนกยูงที่คอยปกป้องมนุษย์อย่างไม่เต็มใจ ต่อหน้าจักรพรรดินับประสาสัตว์ประหลาดนกยูงไม่มีความรู้สึกที่ดีต่อมนุษย์ แม้ว่าพวกเขาต้องการจะทำอะไรก็ตาม พวกมันไม่มีความสามารถนั้นผู้ที่มาคือจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์และจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาว แม้ว่าผลสุดท้ายจะดีเกินคาดมากแต่กว่า 4,000 คนยังคงเสียชีวิตเช่นนี้ ในขณะนี้ถังซานไม่รู้สึกสำนึกผิดใดๆในใจสิ่งที่เขามีคือความโกรธและความเกลียดชังที่เพิ่มสูงขึ้น พวกที่ไม่ใช่เผ่าพันธุ์ของข้าต้องมีจิตใจที่ต่างกัน และจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ต้องคิดอย่างนั้น สำหรับมนุษย์ทำไมไม่ หลังจากที่ถังซานพบเหมยกงจื่อเขาก็คอยบอกตัวเองให้ลดอิทธิพลบนดาวดวงนี้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ท้ายที่สุดในฐานะคนนอกและอดีตราชาแห่งเทพ เขารู้ว่าการรักษาสมดุลและไม่ส่งผลต่อวิวัฒนาการของดาวโดยพลการเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับดาว ดังนั้นตามแผนของเขาเหมยกงจื่อจึงได้เป็นเจ้าเมืองเคอรี่และใช้เป็นสถานที่ตั้งถิ่นฐานเพื่อช่วยมนุษย์สร้างที่พักพิง ร่วมกับการย้ายถิ่นฐานไปยังเกาะ เริ่มจากเกาะเขาได้ก่อตั้งประเทศของตนเองเพื่อมนุษยชาติ จากนั้นสำหรับมนุษย์ก็เปิดพรสวรรค์ให้มนุษย์มีระบบการฝึกฝนของตนเอง และค่อยๆมีความสามารถในการป้องกันตนเอง การพัฒนาทีละน้อยมนุษย์อาจกลายเป็นหนึ่งในเจ้าแห่งโลกนี้ในอนาคต เขาจะปกป้องมนุษย์เสมอจนกว่าฐานการฝึกฝนของเขาจะบุกเข้าสู่อาณาจักรของราชาแห่งเทพเจ้า จากนั้นเขาจะจากโลกนี้ไปพร้อมกับเหมยกงจื่อ และกลับไปยังดาวที่เป็นของเขา เมื่อเขากลับมาที่ดาวดวงนี้ในอนาคต เขามีวิธีที่จะช่วยให้ดาวดวงนี้เติบโตได้ รวมถึงความมุ่งมั่นของเขาที่มีต่อเจ้าของเครื่องบิน เขามีแผนอย่างละเอียด อย่างไรก็ตามทุกอย่างถูกทำลายโดยจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ เพื่อนร่วมชาติไม่สามารถตายเปล่าๆได้ในขณะนี้ถังซานถูกยั่วยุอย่างสมบูรณ์ ฆ่าคนในตระกูลของฉัน 4,762 คน ในอนาคตอันใกล้นี้ฉันจะปล่อยให้ปีศาจและพวกชนชั้นสูงตอบแทน10เท่าร้อยเท่า จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ไม่ทราบว่าราคาที่กลุ่มจิ้งจอกสวรรค์จะต้องจ่ายในอนาคตเนื่องจากเลือดเย็นและความโหดร้ายของเขา พวกเจ้าอยู่ที่นี่ข้าจะไปโรงเรียนถ่ายถอน ถังซานกล่าว ค่ะนายท่าน แสงสีเงินวูบวาบอยู่ใต้เท้าของถังซานไม่ไกลจากต้นไม้ทองคำไปจนถึงวิทยาลัยการเคลื่อนย้ายแบบทันทีทันใด พิกัดของสถาบันถ่ายถอนนั้นคุ้นเคยกับถังซานมากเกินไป เมื่อเขาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเขาก็อยู่ใกล้กำแพงชั้นนอกของวิทยาลัยเคอรี่แล้ว เพื่อไม่ให้ใครสังเกตเขาจึงเลือกที่นี่ ยืนอยู่นอกกำแพงสนามบนเนินเขาด้านหลังของเมืองเคอรี่ มองดูสถานศึกษาที่คุ้นเคยอารมณ์ของเขาสงบลงเล็กน้อย เนินเขาด้านหลังของวิทยาลัยเคอรี่เป็นเมืองวิทยาลัยที่ซึ่งผู้คนจำนวนมากอาศัยอยู่และรับใช้วิทยาลัยเคอรี่ตลอดเวลา และโรงเรียนถ่ายถอนอยู่บนภูเขาด้านหลังที่สูงกว่าที่ถังซานอาศัยและเติบโตขึ้นมาเป็นครั้งแรก อันที่จริงเขาไม่ได้กลับมาที่นี่เป็นเวลานาน และเมื่อเขากลับมาอีกครั้งเขารู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อยในใจเมื่อเขามองขึ้นไปที่เมืองสถานศึกษา เขาก็อดไม่ได้ที่จะผงะเล็กน้อย เมืองวิทยาลัยมีชีวิตชีวาขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด จากฝั่งวิทยาลัยเคอรี่มีผู้คนมากมายในเมือง และจากตำแหน่งของเขาเขายังได้ยินเสียงที่มาจากอีกฟากของเมือง นอกจากนี้ขนาดของเมืองวิทยาลัยได้ขยายตัวอย่างมาก ขยายไปจนถึงเทือกเขาเคอรี่ มนุษย์ทั้งหลายนี่คือมนุษย์ทั้งหมด เมื่อเห็นฉากนี้อารมณ์หดหู่ของถังซานก็ดีขึ้นในทันใด มีเพื่อนร่วมชาติมากมายที่นี่อย่างน้อยพวกเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ ถังซานก้าวขึ้นไปบนภูเขาอย่างรวดเร็วโดยไม่หยุดและเดินไปที่เมือง บางทีอาจเป็นเพราะเขาเป็นมนุษย์ เมื่อเข้าไปในเมืองแล้วไม่มีใครหยุดหรือถามเขา ดังนั้นเขาจึงได้รับอนุญาตให้เข้าไปในเมืองได้ เมืองนี้คึกคักและดูเหมือนทุกคนจะยุ่งวุ่นวาย กลิ่นหอมของอาหารมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง และกลายเป็นเวลาอาหารเย็น เมื่อผ่านเมืองถังซานเดินไปในทิศทางของวิทยาลัยเคอรี่เขาปลดปล่อยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาเอง ออร่าที่คุ้นเคย ในไม่ช้าเขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่งดวงตาของเขาเป็นประกายเล็กน้อย และเขาก็เร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น